และนี่ก็คือโดมแดงนะครับ อยู่ภายในบ้านเขาวิลเลจนะครับ โดมขนาดนี้คือขนาด หก เมตรนะครับนะครับ เดี๋ยวเข้าเป็นยังไงภายในเข้ามาดูได้เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของเวลากลางคืนนะครับ ที่เขาค้อที่เย็น ภายในก็จะโออาอย่างนี้เลยนะครับ เหมือนบ้านหลังนึงเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสวยงามสามารถตกแต่งวัสดุต่างๆได้มากมายนะครับ อันนี้ก็คือม่าน ม่านผ้าอย่างดีเลยนะครับ ที่ทางเบลลี่เราก็จะจัดให้นะครับ สามารถซื้อเป็น option เพิ่มเติมได้นะในส่วนนี้ แล้วก็ภายในก็จะเห็นนะครับก็จะมีตู้ อ่ะ นี่ก็วอลเปเปอร์นะครับ ก็เลือกแบบเลือกลายได้ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ อ่า มาดูในห้อง ภายในก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวนะครับ เข้ามานะครับ เห็นไหมครับว่าจะมีชั้นวางของวางตู้เสื้อผ้ามีอ่างครับ มีอ่างล้างหน้านะครับ แล้วภายในนะครับ ก็จะเป็น นี่ครับ ก็จะเป็นตู้อาบน้ำนะครับ มีชักโครกนะครับ เรียบร้อยเลย นะครับ ไปนะครับ ที่นี่ก็ กำลังเตรียมความพร้อมจะรับแขกในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ยังไงสนใจเข้ามา ชมได้นะครับที่นี่นะครับ ที่บ้านของวิลเลจนะครับ อยู่ที่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ มา มาชมมา ทดสอบดูว่าเต็นท์โดมแบบนี้จะเหมาะกับรีสอร์ทของคุณหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาลองทดลองมาทดลองพักในราคา ค่าที่พักพิเศษได้นะครับ เพียงแค่แจ้งว่าคุณลูกค้าสนใจเต็นท์เบลลี่ของเรานะครับผมมาพบกันครับ